ตอนเมื่อก่อนนี่ก็กลับจากโรงเรียนปุ๊บนี่ถึงกระเป๋าเปลี่ยนชุดก็จอบ ขุดไส้เดือน ขุดไส้เดือนแล้วก็แบบเอาเอามาปักเบ็ดมาเกี่ยวเบ็ดก็ปักเบ็ดตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับสมัยก่อนนะนะไส้เดือนไปตกปลาอย่างเดียวคิดแค่นั้นแหละครับ จนได้ไปเรียนรู้ในโครงการของพ่อหลวงรอเก้าถึงได้ไปรู้ว่าเออไส้เดือนนี้มันมีประโยชน์ช่วยบำรุงดินบำรุงต้นไม้ มูลมันนะเออแล้วก็เลี้ยงง่าย
เจ้าตัวไส้เดือนดินนะคะลักษณะทางกายภาพเขาก็จะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะจะเป็นลักษณะของข้อปล้องที่ติดกันนะคะจะมีปากเขาจะไม่มีฟันนะจะเป็นลักษณะของปากดูดที่เขมือบเขมือบอาหารเข้าไปได้ไส้เดือนอ่ะจะหายใจทางผิวหนังแลกเปลี่ยนอากาศอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการสร้างสภาพแวดล้อมอะค่ะให้มีความชื้นเหมาะแก่การหายใจของไส้เดือนซึ่งที่อยู่ของไส้เดือนเราจะเรียกว่า bedding นะคะ นำวัสดุอินทรีย์มาผสมกันทิ้งหรือว่าหมักไว้ประมาณสองสัปดาห์จะเป็นมูลสัตว์ต่างๆนะคะอย่างเช่นมูลวัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะนำมาผสมให้ที่อยู่เนี่ยมีความโปร่งร่วนซุยส่วนผสมอื่นๆก็แล้วแต่ว่าเรามีวัสดุท้องถิ่นใกล้ๆตัวเราเป็นอะไรเรามีเศษใบไม้เยอะก็จะเป็นลักษณะการใช้มูลวัวค่ะสองส่วนผสมกับใบไม้หนึ่งส่วนนะคะเลี้ยงในอะไรก็ได้ที่ที่ตัว bedding อยู่ได้แล้วไส้เดือนเขาไปอยู่ได้ค่ะก็จะสามารถเอามาเลี้ยงไส้เดือนได้แต่ว่าต้องทำรูระบายน้ำของที่เลี้ยงแต่ละชนิดด้วยนะคะเพื่อจะให้น้ำไม่ขังในที่เลี้ยงมากเกินไป ที่เราส่งเสริมก็จะเป็นการเลี้ยงในกะละมังเพราะว่ายกย้ายง่ายจัดการก็ง่ายนะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีตัวอย่างในเรื่องของการเลี้ยงในวงบ่อซีเมนต์ให้ดูด้วยเลี้ยงในลิ้นชักก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองที่มีพื้นที่จำกัดก็สามารถที่จะใช้ลิ้นชักหรือว่าเป็นการเลี้ยงแนวตั้งเอาไปเลี้ยงได้ ถ้าเราเลี้ยงใน bedding อย่างเดียวค่ะเขาก็จะกินได้นะเขาก็จะกินที่อยู่นี่แหละแต่ถ้าเราให้อาหารปุ๊บอะก็จะเป็นจุดดึงดูดให้เขามาเจอกันตัวไส้เดือนอะมีสองเพศในตัวเดียวแต่ว่าเขาไม่ผสมตัวเองค่ะเขาต้องผสมพันธุ์หรือว่ามีไข่กับตัวอื่นไข่ก็จะมีคำศัพท์เรียกนะคะเรียกว่า cocoon สายพันธุ์ที่หนึ่งก็คือ African Nightcrawler ค่ะ ส่วนสายพันธุ์ที่สองนะคะก็จะเป็น Tiger Worm ค่ะแล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะก็จะเรียกว่า Blue Worm หรือว่าไส้เดือนสีน้ำเงินเป็นสามสายพันธุ์หลักนะคะที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงแล้วก็เพาะเลี้ยงสำหรับการเลี้ยงในแต่ละรอบนะคะจะต้องขึ้นอยู่กับปริมาณตัวที่เราใส่ที่เราแนะนำค่ะก็จะเป็นพื้นที่เลี้ยงหนึ่งตารางเมตรนะคะใส่ตัวประมาณหนึ่งกิโลกรัมถ้าเลี้ยงในกะละมังก็ใส่สองขีดถ้าใช้อัตราเลี้ยงประมาณนี้ก็จะเก็บเกี่ยวได้ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะมูลของไส้เดือนนะคะมันก็จะคล้ายๆท็อปปิ้งไอศครีมเป็นท่อน ร่อนซึ่งแตกต่างจาก bedding ที่เราใส่ไปอย่างชัดเจนนะคะเวลาเราคัดแยกตัวมูลออกมาจากที่เลี้ยงหรือว่าออกมาจากตัววัสดุใหญ่ๆที่มันยังกินไม่หมดนะคะเราก็ใช้วิธีการร่อนผ่านตะแกรงค่ะไม่ว่าจะเป็นร่อนด้วยมือนะคะร่อนด้วยเครื่องร่อนค่ะมูลไส้เดือนก็จะตกลงไปใต้ตะแกรงแล้วก็เศษใหญ่กับตัวไส้เดือนก็จะอยู่บนตะแกรงหรือว่าถ้าเป็นเครื่องร่อนก็จะไหลลงไปด้านท้ายของเครื่องร่อนนะคะเศษใหญ่กับตัวไส้เดือนค่ะเราจะเอาไปเลี้ยงต่อ ข้อเด่นของมูลไส้เดือนดินนะคะก็คือการผ่านลำไส้ของไส้เดือนนี่แหละตัวลำไส้ค่ะจะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เยอะมากแล้วก็จะขับถ่ายมาพร้อมกับมูลมูลเขาก็จะ อุดมไปด้วยตัวจุลินทรีย์ที่ได้จาก ตัวลำไส้ของไส้เดือนด้วยแล้วก็ตัวจุลินทรีย์ที่อยู่ใน bedding ของไส้เดือนหรือว่าที่อยู่ในอาหารของไส้เดือนด้วยก็จะรวมๆกัน เจ้าตัวไส้เดือนดินนะคะเป็นตัวที่หมุนเวียนเอาของเสียที่อยู่ในฟาร์มอะค่ะมาผลิตเป็นปุ๋ยคุณภาพดีเป็นการคืนธาตุอาหารให้กับดินตอบโจทย์การทำเกษตรอินทรีย์ได้เป็นอย่างดีด้วย
เราก็เอามาใช้ในชีวิตเรามาทำมาทำอยู่ในส่วนของเรานะครับ แล้วมาได้พวกมูลไส้เดือนมาช่วยบำรุงดินมาช่วยประหยัดต้นทุนมาเป็นตัวปุ๋ยเราก็มาผสมกับดินที่ต้นไม้ที่เราเตรียมไว้ใส่ชำต้นไม้ ถ้าคนทั่วไปก็ก็แค่ไส้เดือน ต้องเรียนรู้ศึกษาถึงจะรู้ เราก็มาทำบำรุงดินของเราได้มาช่วยบำรุงต้นไม้เราได้ช่วยในการเกษตรของเรา